สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota VIGO นะฮะ คิวติดตั้งวันนี้ฮะ FC หนองบัวลำพูฮะ เช็ค 4 step นะฮะ ตอนนี้ทำการเช็คเฟสลำโพงฮะ แผงหลังเป็นไฟ step นะครับ แผงประตูหน้าเป็นไฟแช่ แผงหลัง 8644 นะฮะ แผงประตู 8644 เช่นกันครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีแดงดำนะครับ โอเคนะฮะ เฟสลำโพง step แรกผ่านไปนะฮะ เดี๋ยวเช็คประตูหน้าอีกทีนึงฮะ โอเคนะ เช็ค sound light ฮะ ปิดเปิดไฟนะครับ นี่ฮะ เราจะเห็นเลยครับเวลาปิดไฟแล้วเป็นสีแดงดำชัดเจนแบบนี้นะฮะ เปิดไฟครับ sound light เรียบร้อยนะฮะ ต่อมาเช็ค sound wiring นะฮะ ดูงานเข้าสาย เริ่มที่ power amp ตัวที่ 1 ก่อนเลยนะฮะ แบบนี้ฮะ งานเก็บสายเรียบร้อยฮะ งานเนียนๆฮะ A2 เนียนๆนะครับ capa เรียบร้อยนะฮะ power amp ตัวที่ 3 ก็เรียบร้อยฮะ สติกเกอร์ติดไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ งาน sound wiring ต่อมาเช็ค sound system ฮะ แสงสีเสียงมาดูกันครับ นี่ครับ power amp A1 A2 และ A3 นะครับ งานเข้าสายแบบนี้เลยนะฮะ ทดสอบเสียงกันหน่อยฮะ ก่อนที่จะส่งงานครับ จะสังเกตได้เลยนะฮะ แผงหลังได้ยินเสียงลำโพงนะฮะ นี่ฮะ เสียงกลางนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดเสียงกลางอีกหน่อยฮะ เสียงกลางทำงานอยู่นะฮะ ก็แสดงว่านะครับ แผงหลัง 8644 ทำงานนะครับ Power Amp A2 นะครับ แสดงว่า Power Amp A2 ทำงานอยู่นะฮะ เช่นกันครับ ตัวนี้ฮะ ไฟเข้านะฮะ ตัว CarX นะครับ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ 781 ได้ยินเสียงเบสอยู่นะฮะ Power Amp ตัวที่ 3 นะฮะ ขับลำโพง 12 นิ้วทำงานอยู่ฮะ ได้ยินเสียงเบสแล้ว ตึงๆกันไปฮะ เดี๋ยวต่อมาจะทดสอบส่งงานแล้วนะครับลำโพงนะฮะชุดประตู 6 นิ้วเรียบร้อย 8 นิ้วออกอยู่ฮะ 4 นิ้วเรียบร้อย แสดงว่าประตูหน้าซ้ายขวานะครับ Power Amp ตัว YSK 67.4 ทำงานอยู่นะฮะ Preamp ก็เรียบร้อยฮะ ตัวเครื่องเล่นก็เครื่องเล่นเดิมลูกค้ามีมานะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวมาส่งงานกันครับผม